ครับ วันนี้ได้เมนูเด็ดเนาะ เมนูเด็ดแซ่บๆ ว่าจะแกงเห็ดตับเต่าเนาะ ปาดแล้ว ปาดเป็น ชิ้นขนาดนี้ แล้วมาล้างน้ำ ทำการล้างครับ ล้างสองน้ำพอเนาะสองน้ำสามน้ำนะครับ สะอาดอยู่เห็ดตับเต่า ต้มน้ำตะไคร้ อันนี้แหละครับล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะ น้ำตะไคร้ใส่ตะไคร้ไป ทำง่ายๆไปเลยเนาะ ใส่เห็ดลงไปเห็ดตับเต่า ล้างแล้ว มีน้ำ น้ำมันออกจากเห็ด ไม่ต้องใส่น้ำเยอะครับใส่น้ำมาเจาะ เห็ดตับเต่า ครั้งแรกของปี ใส่พริกกระเทียมไปเลย ผงชูรสเอาไว้ใส่ทีหลังครับ หรือว่าปรุงไปเลยเนาะ ปรุงไปเลย แบบง่ายๆเลยมันหมกหม้อเลยเนาะ ยอดมะขามอ่อน มีปลาร้ากะเพราเดี๋ยวไปเอาข้าวคั่วก่อนครับ ปิดไว้ให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ เตาถ่าน ใช้เวลา ห้านาที เร่งไฟนะให้มันเดือดเร็วก็ได้ แซ่บ สุกเร็วอยู่ครับเพราะว่าเห็ด มันสุกเร็วอยู่ ข้าวคั่วไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่พอประมาณ ปลาร้าเนี่ยด้วย แกงเห็ดตับเต่าใส่ยอดมะขามอ่อน แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง หรือฟื้นความทรงจำ สมัยแต่ก่อน น้ำเดือดเลยมั้งโอ้เดือดแล้วครับ เดือดผุดเลยกลิ่นหอมชื่นเลย ใส่ปลาร้าลงไป ข้าวคั่ว เราไม่มีใบแมงลักเนาะ ก็ใส่กะเพรา โอ้โหน้ำโจกเลย รสชาติมันยังไง ยังร้อนอยู่ ขาดเกลือ ใส่เกลือนิดนึง เราไม่ได้ตำพริกใส่เกลือนะ แค่นี้แหละครับ ฝาไว้ ไปกินข้าวครับ ไฟออก ครับผมสุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆด้วยกันครับ เมนูเด็ด ครั้งแรกของปีนี้แหละ ปีนี้เพิ่งจะได้กิน เปิดฤดูกาล เก็บเห็ด แต่แถว ภาคอีสานแถวบ้านเราก็ ช่วงนี้เขาเก็บแล้วเนาะ เห็ดยูคาเห็ดขมเนาะ แล้วก็เห็ด
ตรงที่ตัง
เห็ดปวก ช่วงนี้เนาะ
ยุข้าวอ่ะ
กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนโยเอาปลาย่างมา ลงมาเลย ปลาย่างที่เหลือกินเหลือเมื่อตอนเช้า
Happy birthday to you.
แกงเห็ดใส่ยอดมะขามอ่อน ปลาย่างปลาเนิน ปลาย่างเกลือกินเมื่อเช้ากินไม่หมด กินสองคน แกงใส่ยอดมะขามอ่อนอร่อยดีครับเนี่ย ดูดูไปเนี่ย เหมือน เหมือน หมูสามชั้นไหม แกงหมู <laughs> แกงหมูละนี่เหมือนเหมือนกันเลยเนี่ยดูดูสีสันมันเหมือนหมู เหมือนหมูทอด เหมือนหมูทอดแล้วเอามาแกง กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน ไม่ได้ใส่ผักส้มเตี้ยว เราใส่ยอดมะขาม แกงใส่ปลาร้า ถ้ามีปลาทูเนาะ ปลาทูเค็ม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ ติดตามชมคลิปเก็บเห็ดด้วยนะครับ เก็บเห็ดตับเต่าเนาะ เก็บเห็ดตับเต่า นี่ก็เอามาแกง แกงแบบบ้านๆง่ายๆครับ ยุง สวัสดีครับ โอ้โห ตักเต็มช้อนเลย ถ้วยมาใกล้ดี หก ใส่ข้าวคั่วหอมดี ใส่ปลาร้า ตักเยอะๆ ตอนเราเอาไว้ให้เย็นหน่อยนะครับ ถ้าร้อนๆใหม่ๆกินไม่ได้เลย มันร้อน เก็บเก็บความร้อนได้ดี เห็ด ยุกินข้าวกับอะไร ไข่เหรอ ไข่ต้ม เหมือนว่ายุกินข้าวกับไข่ต้ม อืมแซ่บ สวัสดีครับ